วันพุธที่ 27 กันยายน 2566 12:50 น.วันนี้ผมอยู่ที่สีลมซอย10 เขตบางรักกรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมผมจะเข้าไปดู พาคุณผู้ชมเข้าไปดูในตลาด ศูนย์อาหารสีลมนะครับ ข้างในนี้จะเป็นศูนย์อาหารนะครับศูนย์อาหารสีลม พาเข้ามาอัปเดตล่าสุดว่าปัจจุบันนี้จะเป็นยังไงนะ
นะจ๊ะปันปันจ้า bye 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 bye
อ้าว กล้วยปิ้งครับกล้วยปิ้ง30เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะยัง กล้วยปิ้ง30ยังเลย <laughs> ยัง อยากขายอยู่แมนวะ
อยากขาย
เดี๋ยว
ใส่นอเนาะ
30 บาทเดี๋ยวเอาไปลงเอาไปโปรโมทให้เอาไปลง YouTube ลง Facebook ให้
มาจากจังหวัดไหนเนาะจ้า
ผมอยู่อุบลครับผมอุบลครับ
กล้วยปิ้งศรีสะเกษเด้อจ้า
อ๋อศรีสะเกษบ่
ใกล้ๆกันเด้อ
ใกล้ๆกันเนาะ
จ้า
ซื้อร้านหยังเนาะเนี่ยเนาะแม่ละอองดาวกล้วยปิ้งศรีสะเกษนะครับเด้อเด้อพี่น้อง สีลมซอย10เนาะ ขาย30 บาท
จ้าแม่ค้าสู้ๆ
แม่ค้าสู้ๆนะ <laughs> นี่ครับนี่ก็เป็นร้าน เดี๋ยวอีกร้านหนึ่ง
ขายค่ะขายอยากขายอยู่ค่ะ
อยากขายอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ยมี
นี่มีไก่ป๊อปมีเกี๊ยว
ไก่ ครับผม
เกี๊ยวไข่ไก่ป๊อปปลาระเบิด
ครับโอ้มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างค่ะเกี๊ยวกรอบๆก็มีอร่อยทุกอย่างทุกเมน
คุณ ครับผม
ู
คุณยังคุณติ๋วบ่เนี่ย
ค่ะคุณติ๋วค่ะซอย 10ค่ะ
คุณติ๋วสีลมซอย10ลูกชิ้นปลาระเบิด
ที่เขามาทำเขาชื่ออะไรนะที่เขามาทำ
จำไม่ได้แล้วเนาะ
ที่ผู้หญิงอ่ะก็ชอบมาทำเขาชอบมาเช้าเช้า
อ๋อ
สัมภาษณ์ไหมคะ
พี่อันนี้ออกช่องไหน
อานนท์เดินตลาด
อะไรนะอานนท์
อานนท์เดินตลาด ครับ
พี่บอกมาซอย10เยอะๆนะพี่นะ
เขากินเยอะนะพี่นะ
ของกินเยอะ
นี่ก็เป็นร้านกาแฟโบราณ
รับ
กาแฟ สีลมซอย10นะครับคุณผู้ชมขายตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายๆนู่นนะเนาะ
พี่ให้พี่คนเดียว
นี่ก็กาแฟคุณผู้ชมนะแก้วเท่าไหร่25
กล้วยปั่น
อ๋อ
กล้วยส้มมะนาวมะพร้าวแตงโม
มีครบทุกอย่าง25 30
25 ปั่น30
อ๋อครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม ครับ
สวยเลยนะคะเลือกดูก่อนเลย
ขอบคุณครับขอไปเบิ่งข้างในก่อนเด้อ
ครับ
แม่ค้าที่นี่เขาก็ แบบพูดเพราะเป็นกันเองนะครับคุณผู้ชมเป็นกันเองมากเลยนะครับแม่ค้าที่นี่นะ คุณผู้ชมเข้ามาสีลมซอย10ก็อย่าลืมแวะร้านพี่เขานะทางเข้าเลยนะครับ ตั้งแต่ร้านกาแฟมาจนถึงกล้วยทอดร้านลูกชิ้นทอดนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วไม่รู้ว่าจะยังมีคนอยู่เปล่าจะมีคนเดินคึกคักเหมือนที่ช่วงเที่ยงหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นบะหมี่เกี๊ยว มีต้มเล้งด้วยนะคุณผู้ชมนะต้มเล้งแซ่บ บ่ายโมงแล้ว โอ้ ดูยังคนเยอะอยู่นะ ทางโซนทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกของกินนะครับคุณผู้ชม เสื้อผ้าชุดชั้นใน นี่ก็เป็นโอ้เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม โอ้สวยสวย กระเป๋า
น้องตีเล็กบอกมีขาย
ศูนย์อาหารสีลมนะครับสีลมซอย10นะครับเขตบางรักกรุงเทพมหานคร นี่บ่ายโมงแล้วก็คนก็ยังเยอะอยู่นะคุณผู้ชมถ้าช่วงก่อนเที่ยงนี่ ผมว่าจะเยอะมากเลยนะ โทษครับโทษ ด้านนี้ก็เป็นของกินนะครับคุณผู้ชม แซ่บครบรส ของกิน
ร้อนๆเลยจ้า
หมูยอ หมูยอครับ
เนื้อนุ่มๆเด้งๆร้อนๆเลยจ้า
ชิ้นเท่าไหร่ไหมคะ
จ้าเส้นละ25ค่ะ3เส้น70 4เส้น90จ้ะของเราไม่มีแป้งนะคะหอมพริกไทยแต่ว่าไม่เผ็ดค่ะ
โอ้ หมูยอ โอ้น่ากินมากเลย
สวัสดีค่ะ
หมูยอไร้แป้ง
หมูยอไร้แป้งจ้ะ
ไก่ย่างนะครับไก่ย่างบางตาล ทอดมันกุ้ง
ร้านแช่เหรอโอ้เริ่มเยอะอีก เราไม่ได้ไป
ลูกชิ้นคุณผู้ชม
อร่อยนะคะ
ครับผมครับผม
กดกันเลยจ้าลูกค้า
อ๋อ
ไม่ผสมแป้งไม่ใส่สารกันบูดนะคะแวะก่อนได้นะจ๊ะ
ครับผม มีห้องน้ำนะครับหยอดเหรียญ2 บาท ยำยำรสเด็ดเจ้าเก่าโอ้ยำร้านนี้ น่ากินจังเลย60 70 100คุณผู้ชม ที่นั่งกินเพียบเลย ที่นั่งกินเยอะมากนะครับ อาหารที่นี่มีครบ พนักงานออฟฟิศสีลมสุรวงศ์ก็มานี่แหละคุณผู้ชมเนาะ กับข้าวก็มีหลายอย่างเลยครับ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง
ข้าวแกงปักใต้อาหารใต้ ข้างในก็มีที่จอดรถ ไปทางด้านนู้นก็ไปถนนสุรวงศ์นะครับ
ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริม ชีวิตช่วยดูแลภายสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย
บ่ายโมงก็คนยังเยอะอยู่เลยครับ ศูนย์อาหารสีลม ผัดไทยวุ้นเส้น ไก่ใต้น้ำนะ
เอาจริงๆเลยแม่งอยากกลับบ้าน ไม่ได้อยากอยู่
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย มีข้าวแกงรสเด็ด ข้าวแกงครับคุณผู้ชม มีครบที่นี่มีครบ มีก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นน้ำใสก๋วยจั๊บยวน
วันนี้ลดพิเศษนะครับ
3 ชิ้น 100เหรอพี่
3 ชิ้น 100เฉพาะวันนี้นะครับ
โอ้
ชั่วโมงเดียวเลยครับ3 ชิ้น 100ครับ
เค้กอะไรพี่มันเป็น
คัสตาร์ดไข่เค็มครับผม
อ๋อ3 ชิ้น 100
อันนี้ช่องไหนนะครับ
อานนท์เดินตลาดครับ
อ๋อ
ครับผม
ร้อยเดียวเลยจ้ากล่องละ100
ไม่ก็บอกโอ้มีตลอดแบบมู้เลยพี่
ไม่เคยใช้
ข้ามวันละ120ข้ามวัน120
ITF สีลมเพชร ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขารับจอดรถหรือเปล่านะ อาคาร ITF แต่ผมจะเดินทะลุไปนู่นนะ ข้างในนี้ก็มีร้านอาหารญี่ปุ่น มีก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้ก็แยกสีลมนราธิวาสนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติชมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ